SunitJo Travel Channel ครับ ร้านไก่อบโอ่ง ลุงแนบชะอำนะครับ สาขาสองเมื่อปีที่แล้วก็มาใช่ไหมฮะ
มาทุกปีอะพี่
อ่าเพราะว่าปีที่แล้วเคยมาถ่ายอยู่นะครับ ก็วันนี้เป็นอีกปีหนึ่งครับที่เข้ามานะครับ ตอนนี้ข้างบนนี่หมดแล้วนะครับ ก็รอชุดใหม่
เหลือแต่เป็นรายชื่อที่สั่ง
อ่า นี่รอรอรอชุดใหม่นะครับ โอ้ไม่ทันเลยนะโอ้นี่ขายดีมากเลยครับเขาใช้ โอ้จะจะอบด้วยถ่านนะลุงนะ
อ่า
ใช้ถ่านนะครับ แต่แก๊สนี่ไม่อร่อยเลยนะ
เหม็น
เหม็นนะ ต้องเล่นฟืนก็ไม่ได้ก็เหม็นอีก ต้องเป็นถ่านที่ว่าแบบให้แดงๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวนะไม่แน่ใจว่ากล้องมองเห็นหรือเปล่านะครับ
ถ่านไม้สน
อ๋อเป็นถ่านไม้สนแล้วลุงเป็นถ่านไม้สนแล้ว
ไม้อื่นใช้ไม่ได้
ไม้อื่นใช้ไม่ได้ต้องเป็นไม้สนหายากไหมครับ
ก็
หายากไหมไม้ไม้ไม้สนนี่ อ่านี่ครับโอ้อันนี้โอ่งนึงใช้กี่กี่ตัวครับเนี่ยสองสี่หก
โอ่งหนึ่งเจ็ดตัว
เจ็ดตัวแปดตัว
เจ็ดตัวได้แค่เจ็ด
ได้แค่เจ็ดตัว น้ำหนักอ่ากี่กี่กิโลฮะสำหรับไก่
โลครึ่ง
โลครึ่ง ไก่ตัวหนึ่งประมาณ
ประมาณโลครึ่งถึง
โลแปด
โลเจ็ดโลแปด
โลเจ็ดโลแปดโลครึ่ง
ถ้าเกินจากนี้ไปจะไม่ค่อยดีค่ะเนื้อจะสุกยาก
โลครึ่งเป็นต้นไปนะไปจนถึงอ่ะสองโล
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึง
ประมาณโลครึ่งจนถึงโลแปด
โลครึ่งถึงโลแปดนะครับ ก็โอ่งหนึ่งอ่าอบทีนึงก็ประมาณเจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัวได้โอ่งหนึ่งนะครับโอ้ยนี่เพียบเลยครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่สองสี่เจ็ดสามสิบเอ็ดตอนนี้มียี่สิบเอ็ดตัวนะนี่ครับกำลังอบอยู่นะฮะ เอาแล้วเครื่องในมันไปไหนลุงเขาไม่เอาไม่ใช้
เครื่องในเราเอาขายไป
ขายไปอีกส่วนหนึ่ง
ไอ้ที่เป็นส่วนขาตีนไก่ซุปเปอร์เนี่ยเราก็ขายที่ร้านเขาไปเลย
อ๋อ อ๋อขายที่ร้าน
แล้วก็เป็นส่วนหัวนี่แล้วก็ขายเขาไปเหมือนกันเครื่องในด้วย
โอ้โห อันนี้
อันนี้คือต้องเอาไก่ไก่มาที่เป็นตัวนะคะ
ไก่เป็นตัว
แล้วก็มาผ่าแล้วก็เอาช่วงที่เป็นที่เป็นปอดกับไตที่เราใช้ไม่ได้อะกินไม่ได้เราก็ต้องมาควักแล้วล้างออก
ครับ อ๋อ
ขั้นตอนจะยุ่งยากหน่อย
ขั้นตอนยุ่งยากหน่อย
เพราะว่าถ้าไม่ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นเวลาที่ไก่มันเหลือค่ะมันจะทำให้เสียเร็ว
อ๋อถ้าไก่เหลือมันจะเสียเร็ว
แต่อันนี้เราเอาไปถึงพรุ่งนี้เช้าถ้าเรายังกินไม่หมดก็ไปถึงก็เปิดกล่องทิ้งไว้ก็ไม่ต้องแช่เย็นนะคะ
อ๋อสามารถกินได้ไม่บูด
ไม่บูด
แต่ถ้าแช่เย็นนี่คือไม่บูดแน่นอนนะ
มันเนื้อเนื้อมันมันไม่บูดแต่เนื้อจะแข็ง
อยู่ได้นานกว่า เนื้อจะแข็ง
อันนี้ขายสิบสิบห้าสิบหกปีแล้วค่ะ
อ๋อขายมาสิบห้าหกปีแล้ว
ถ้าเป็นลูกค้าประจำแล้วคนที่นี่ก็จะรู้กันนะคะ
ลุงแนบ
ลุงแน่จะเอา
ลุงแนบนี่คนนี้ใช่ไหม
เป็นเป็นน้องเป็นน้องชายของพ่อ
อ๋อเป็นน้องชายของพ่ออีกทีหนึ่งนะครับเป็นสูตรของเขาเลย ผมเห็นสีสันน่าทานมากนะครับเขาไม่ได้ใส่สีนะ
ไม่ได้ใส่เราใส่ขมิ้น
ผมเห็น ผมเห็นหลายเจ้าใส่สีไม่ไม่ดีเลยอ่ะสีสีออกแดงๆของเขาใส่ขมิ้นนะนี่ครับใส่ขมิ้นเหลืองเหลืองน่าทานมาก
เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้ดู
อ๋อเหลืองน่าทานมากปีที่แล้วผมมารู้สึกมันจะออกแดงๆไม่แดงเหรอ
ไม่ไม่แดงร้านจะไม่แดงร้านใช้ขมิ้นตลอด
อ๋อเหรอทาขมิ้นนะ นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาขึ้นแล้ว
หอใกล้จะสุกแล้วนะแป๊บนึงเอาให้สุกเต็มที่เลยครับเพราะว่า อันนี้จะเป็นการรีดมันด้วยในตัวนะครับ รีดมันออกไปอยู่ตรงอยู่ท้ายโอ่งเลยนะครับนะครับ
เนี่ยน้ำมันมันจะออกข้างโอ่งนี่
อ่าน้ำมันอยู่ใต้โอ่งเลยนะนี่ครับ เราก็จะใช้ปิดฝาในการอบนะครับมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับการอบนะครับ เอาปิดฝาแล้วลุงมันจะเสียหรือเปล่าเอาปิดเลยก็ได้ไม่เป็นไรครับนี่ครับโอ้โหน่าทานมากครับ วันนี้ก็โชคดีนะครับได้เห็นไก่อบโอ่งกันแบบ อ่า แบบนี้เลยนะครับสำหรับสามโอ่งเต็มๆเลยนะครับเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดตัวนะครับทั้งหมดนะครับ
เดี๋ยวจะขึ้นแล้วเดี๋ยวพี่ถ่าย
ได้ครับ วิธีการดูว่าให้มันสุกนี่เราจะกะเวลาเอาหรือว่าดูเนื้อมัน
เราดูเนื้อมันดีกว่า
ดูเนื้อเอา
ใช้ความชำนาญ
ใช้ความชำนาญนะครับในการดูเนื้อดูอะไร
ดูเนื้อดูหนัง ชอบเกรียมมากเกรียมน้อย
อ๋อ เก็บมากเก็บน้อยนะ เราต้องกลับด้านด้วยใช่ไหมฮะ
กลับค่ะ
อ๋อกลับด้านด้วย
ไฟเสมออะค่ะ
กลับด้านแบบนี้ไฟต้องเสมอกัน อ๋อนี่เป็นความรู้ใหม่นะครับถ่านต้องใช้ถ่านสนนะ
ใช่ถ้าเป็นถ่านถ้าเป็นพวกไม้กงกลางหรือไม้อื่นมันจะขึ้นเป็นสีขาวๆพี่เห็นเวลาเขาไปปิ้งหมูพี่ไม่ต้องการไฟแรงใช่ไหมคะ
ถ่านสน อ๋อ
มันจะทำให้มันไม่ไหม้เร็วแต่แบบนี้เราต้องการไฟเสมอ
อ๋อ ต้องเลือกเฉพาะถ่านอาถ่านถ่านสนแล้วกันนะครับถ้าเกิดต้องการใช้อบอบโอ่งนะฮะ อ๋อจะมีรูระบายด้านข้างด้วยนะ มีรูระบายนิดนึงนะครับตรงนี้
โอ่งก็ต้องเจาะรูรอบ
ตรงนี้ใช่ไหมเอาเป็นรูระบายนะครับนี่ครับ เพื่อให้อ่าความร้อนมันออกได้บ้างนะฮะ
ให้อากาศมันเข้า
อากาศเข้ามา อ๋อเพื่อให้อากาศเข้ามานะครับคุณลุงบอกนะ
ถ้าว่าอากาศไม่เข้า
ไฟจะดับ
ไฟดับ
อ๋อไฟดับต้องให้อากาศเข้ามาด้วยเหมือนกับมีออกซิเจนเข้ามาด้วยนะฮะ อ่าไม่งั้นไฟมันจะดับนะฮะอ๋อนี่ครับ มีประมาณอ่าโอ้รอบๆเลยนะครับ ประมาณสี่ช่อง โอ่งนึงมีประมาณสี่ช่องนะฮะ ก็มีคนมาจดชื่อแล้วจองไว้นะครับด้านนู้นนะครับก็ต้องรอคิวนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้หายไปตัวหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ่งมันไม่ดี
อ๋อตอนนั้นโอ่งไม่ดี โอ้โหตัวนี้ ทำอะไรกินดีกินกับข้าวเหนียว
เนี่ย
สับกินก้ามแก้มเหล้าอย่างเงี้ยนะ หรือไม่ก็เอาไปกินกับส้มตำได้นะฮะ ข้าวเหนียวส้มตำนี่คู่กันดีแล้วก็
กินส้มตำก็เหนียวได้หมด
อ่านะครับ
น้ำจิ้มอร่อยมากเลย
อ๋อน้ำจิ้มของลุงอร่อยนะครับ สูตรของลุงแนบชะอำเขานะครับ
น้ำจิ้มไม่เหมือน
น้ำจิ้มจะไม่เหมือนใคร
น้ำจิ้มไม่เหมือนใครรสชาติอ่าเปรี้ยวหวานเผ็ด
เปรี้ยวหวานแล้วก็มีเปรี้ยวเค็ม
<laughs> เปรี้ยวหวานเปรี้ยวเค็มอ่านี่ครับ
สองสองอย่าง
อันนี้อันนี้ลองลองชิมอันนี้ได้
อ๋อ
อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
เอามาให้ชิมเหรอ
อันนี้เป็นผสม
โอ้นี่ครับเนื้อครับนี่จิ้มมาแล้วนะครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
จิ้มแล้วค่ะพี่ เนื้อข้างในจะแห้งแต่ว่าไม่แข็งนะคะเนื้อข้างในสดกำลังดี
อ๋อนี่ครับ ลองชิมดูนะฮะ เนื้อนุ่มนะ
เนื้อนุ่ม
เนื้อมันนุ่ม
แต่มันจะมีรสชาติหวานเพราะมันไม่ใช่เป็นไก่ไก่ที่แช่ไว้นาน
อืม
มันจะเป็นไก่สดที่ทำตอนเช้า
เป็นไก่สดแล้วมันเนี่ยมาย่างเลยมันมาอบเลย อ้าวเนื้อนุ่มเนื้อนุ่มนะฮะ จะได้เลย ผมแปลกใจว่าทำไมเนื้อมันมันมันเยอะจังเลยอ่ะมันเป็นไก่ประเภทไหนทำไมเนื้อมันแบบดูอ้วนดูแบบ
ไก่เนื้อแบบนี้แหละแต่เราไม่ได้ชำแหละเนื้อ
ไก่เนื้อใช่ไหม อ๋อ
ถ้าเป็นพวกไก่ที่เขาเอามาทำไม้อะค่ะเขาจะชำแหละแล้วตีไก่ให้บางแล้วก็จะได้เป็นเป็นเป็นไม้ใหญ่ๆใช่ไหมคะ
เนี่ย อ่า
ไก่ยังไม่หมดแต่พี่ต้องสั่งจอง จองไหม
อืม
พี่ชื่ออะไรคะ
นี่ครับโอ้ยไก่อ้วนมากเลยนะ ตัวโลกว่าโลกว่า โลโลโลห้าถึงโลแปดนะครับ ใกล้สุกแล้วครับ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวขึ้นละ นะปิดก่อนนะ
ปิดสักทีปิดสักทีเลย อ๋อพอออกมาจากเอ่อเตาอบแล้วนะครับเขาจะมาทาทาอะไรครับเนี่ย
ทาน้ำผึ้งนะคะ
น้ำผึ้งนะครับ
เราใส่ข้างในด้วย
อ๋อทาน้ำผึ้งแล้วก็ใส่งาขาวนะครับ
ใส่งา
ใส่น้ำผึ้งแล้วก็ทาโรยงาขาวเพื่อให้มันดูน่ารับประทานนะครับ ครับ
สองร้อยยี่หมดเลยนะ เอาทางนี้แหละทางนี้ก็ได้
ต้องเอาด้านหลังมันขึ้นนะฮะแล้วก็ด้านท้องมันคว่ำลงนะฮะ บางตัวมีขนนี่ไม่เอาออกอ่ะ
ไม่ใช่ขนค่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เป็นเองไงเห็นไหมไม่ใช่ขนพอเราถอดขนเรียบ ขนาดเจ้า นั่นก็ดึงออกไปเลยเอาใช้แหนบถอน
อ๋อใช่แหนบถอน
เพราะว่ามันติดอะมันเป็นพุง
โหน่าทานมากเลยครับเพื่อนๆนะครับเป็นไก่เนื้อนะครับ เนื้ออ้วนเลยครับ สับแล้วฉีกกินได้เลยนะครับ นี่ถ้าเกิดกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะฮะนะตำเองอ่ะแบบตำน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆแต่เขามีน้ำจิ้มให้นะครับแบบนี้นะครับ ก็เออลืมบอกราคานะครับราคาสองร้อยบาทนะฮะต่อตัวนะครับ
อันนี้สองร้อยยี่
อ่าสองร้อยยี่สิบนะฮะถ้าเกิดเอ่อโลแปดนะครับจะสองร้อยยี่สิบบาทนะครับถ้าโลห้านะตัวละสองร้อยนะอ่าราคานี้ เป็นราคามาตรฐานนะครับ อ๋อเดี๋ยวมาดูตอนลุงที่ใส่ใหม่นะครับ นี่ครับ พอเอาออกแล้วก็ใส่ใหม่เลยครับ นี่ครับโอ้ต่อขั้นตอนการใส่นะฮะ อ๋อลุงเขาจะหมักใส่ถังมานะอ๋อครับ ตัวอ้วนมากเลยครับอืม ยอดเลย นี่ครับดูครับโอ้ตัวละโลกว่านะครับคิดดูฮะหนักแค่ไหนครับ สีสันดูสีสันซะก่อน โอ้โห หมักหมักสูตรไหนก็กระเทียมเหรอคล้ายๆกระเทียมเนาะ
ใช่ กระเทียมพริกไทย
อ๋อกระเทียมพริกไทยนะนี่ครับลุงเขาหมักเองนะฮะ วันนี้ก็น่าได้หลายตัวนะนี่ครับถ่านต้องใช้ถ่านแบบนี้นะเตรียมมาโดยเฉพาะนะครับอันนี้เป็นร้านเคลื่อนที่นะไม่ใช่ร้านประจำนะครับที่นี่เป็นงานโรงเรียนของโรงเรียนอรุณนะครับอ่าลุงทำตามสบายเลยครับ งานของโรงเรียนอรุณวิทยานะครับนี่ครับ ก็ลุงเขามาขายทุกปีนะครับ โอ้นี่ครับ ตัวนี้โอ่งละเจ็ดถึงแปดตัวนะครับสองสี่หกขาดอีกตัวหนึ่งตัวนึงเขาไม่ใส่เพราะเขาบอกว่าด้านนู้นไม่ค่อยดีนะฮะนี่ครับ อ่า ครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปที่แล้วของSunitJoนะครับจะเห็นนะครับว่าอ่าร้านนี้แหละครับโอ่งโอ่งไก่ไก่อบน้ำผึ้งครับคนเข้ามาดูเยอะนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งครับที่ได้เข้ามาดูกันนะฮะ ลุงเขาจะปิดฝาแล้วนะครับ สุดยอดเลยครับ น้ำมันจะหยดลงไปตรงใต้โอ่งเลยนะครับ นี่ถ้าเกิดคนอ้วนๆนะมาอบซาวน่าน่าจะได้นะลุงนะ <laughs> แต่คนอ้วนมาอบซาวน่านะเจ๋วเลยรีดมันอย่างดีนะครับ คุณเล่นนะครับ โอ้โหนี่ครับผ่านแดงโล่เลยครับ ต้นสนก็ต้นสนต้นสนทั่วไปเนี่ยลุงต้นสนที่ใบแบบทั่วไปเนี่ยนะไม่ใช่สน
ต้นสนที่พัก
สนปฏิพัฒน์อ่ามันจะมีสนหลายสนเหมือนกันนะ
ต้นทะเลก็ต้นทะเลพัด
สนทะเล เอาอันนี้สนปฏิพัฒน์เหรอ ถ้าแถวที่บ้านมีสนทะเลนะที่ขึ้นตามทะเลไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เลย
ไม่ใช้ไม่ได้มันก็ทุก
อ๋อกระทู้เหรออ๋อนี่ใช้สนปฏิพัฒน์นะครับหมอลืมบอกนะครับว่าสนปฏิพัฒน์นะฮะ มันจะร้อนดีมากเลยครับราคาแพงไหมลุงแบบกิโลเท่าไหร่แบบนี้ กระสอบเท่าไหร่
สองร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบนะ สนปฏิพัฒน์นะครับเวลาเพื่อนๆจะซื้อนะซื้อมาอบนะสนปฏิพัฒน์นะฮะ กระสอบละร้อยแปดสิบบาทนะครับ นี่ครับแบบนี้เลย
ก็ปุ๋ยแล้วไม่ใช่ก็
นี่ครับลุงเขาจะเติมนะฮะเติมอ๋อมันจะออกยาวๆนะ มันจะออกแบบยาวๆอ่าแท่งเป็นกิ่งของมันนะครับ
แห้งพวกกินมัน
ปิดได้เลยครับ เรียบร้อยครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากัน อ๋อนี่ครับ ก็มีพอเสร็จแล้วลูกค้าก็จะมาสั่ง ซื้อกันแบบนี้นะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าทานกับข้าวเหนียวได้นะครับนี่ครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับตัวหนึ่ง
ตัวของน้าแอนก็ได้นะ สองร้อยยี่สิบตัวค่ะ ตัวไหน
อ๋อต้องสับ อ๋อสับครึ่งเฉยๆ อ๋อครึ่งตัวก็ขายเหรอ อ๋อขายครึ่งตัวด้วยนะครับ โอ้ย ควันออกเลยครับยังร้อนอยู่เลยแล้ว อันนี้ถ้าใครเขาอยากไปทอดอีกได้ไหมได้นะเอาไปทอดอีก
ได้แต่แบบนี้จะอร่อยแล้วถ้าไปทอดจะแข็ง
อ๋อไปนี้อร่อยแล้ว อ๋อถ้าทอดจะแข็ง นี่ครับไก่อ้วนนะฮะ ครึ่งตัวก็ขายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับสวัสดีครับ